สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราทำการแสดงที่อำเภอประทายนะคะมันมีจะมาอัปเดตอาการอีหลายูกิล่าสุดนะคะ ว่าอาการตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ และอาการที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาฟังจากปากแม่อุ้มได้เลยค่ะ
ให้กำลังใจในคืนนี้ครับตอนนี้เวลาก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย
ความดันตกหมดเลยทุกอย่างตกหมดเลยมาเนี่ยแล่นหาหมอมัน มาฮอดประไทยแล้วมันบ่มีคลินิกนึงหมอเพิ่นเกษียณแล้วแต่ว่าเก่ง
นะครับก่อนที่จะทำการแสดงครับใครขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
เขาใส่น้ำเกลือเข้าไปใส่ยาไป 20 ตัวนางก็ฟื้นชีพ
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยทีมงานคณะกรรมการนะครับขึ้นสู่บนเวทีครับเพื่อ
ความดันตกหมดเลยเหมือนคนจะตายแล้ว คือนางป่วยยืนมา4 วันแล้วไงตั้งแต่อยู่ขอนแก่น
ดำเนินรายการนะครับเกี่ยวกับการเปิดงานนะครับแจ้งวัตถุประสงค์ต่างๆของการจัดงานพร้อมด้วยกฎกติกาของการชมมหรสพในคืนนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยครับเสียงปรบมือเลยครับพี่น้อง
แล้วหมอเสีย admit มือเขาเล่นยวน เอียงก่อนเมื่อที่เขาดึงนางยวนก่อนที่เขาไปนครพนมอ่ะ หมอบังคับ admit อะไรแต่นางไม่ admit เพราะห่วงงาน เมื่อคืนนี่กับวินแต่มายืนเฮ็ดงานจนสอดแจ้งพอตอนเช้ามากก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเลย
เอา เธอนาบอกลูกขนาดเจ้าของร้องเพลงแล้วแล้วก็ลงมาเลย
คือแบบ ไปเลยเมื่อเช้าน่ะฉันก็โอ้ยไหนดีที่วิ่งเขาโคราชมา ไปเจอคลินิกหมอเขาแบบ ยอมรับว่าเราเก่งเราเกษียณมาแล้วแล้วว่า
แต่อีตัวลูกกันแท้
นี่ เราก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอจะช่วยฉันบอกแบบใส่ ฟื้นขึ้นมาเพราะเราก็ยืนรุ่นอยู่สีเป็นคนขึ้นมาจังค่อยหิวน้ำเอิ้นหาน้ำกินน้ำกินหยังขึ้นมาความดันปกติแล้วก็
พักผ่อนมาเพียงพอบอก
นางทายมืออยู่ขอนแก่นอยู่โคกศรี แล้ววันนี้นางก็มาไข่
บ้านแดงอีก บ้านแดง
อยู่พิบูลรักษ์นี่คือไปหาหมออยู่พิบูลรักษ์หมอพิบูลรักษ์ให้ admit แล้วแต่นางไม่ ad เพราะมันต้องกลับมาทำงานนางก็เลยไปนครพนมอีกก็คิดว่าบ่มีหยังในร่างกายรู้แต่รู้สึกว่าเจ้าของอะ หน้ามืดบ่อยวินหน้าแต่บ่รู้ว่าความดันน่ะมันหลักลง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 ชีพจรหายไปหมดเลย
วิน
จนแบบจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นกราฟที่แบบ คือแบบว้ายขึ้นมานอนพากันแบบ โอ้ยจนพากันเพราะนั่นนั่งรุ่นอยู่ฮอดเที่ยง ฟื้นขึ้นมาโอ้จังค่อยแบบ เก็บตาย
อันบ่อยากโทรถามมันว่านอนสิเนาะก็เลยบ่ทักถามย้าน
บัว อีหลาช็อก คือช็อกเลยเมื่อเช้า คือรู้สึก หน้ามืดตั้งแต่เมื่อวาน ก็ให้กินนะคะคั่นเอากันมาเฮ็ดงานต่อ
ฮัลโหล ครับ
เรานางก็รู้สึกว่านางบ่มีหยังนี่ก็เข้าใจว่า
สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง
คงจะเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เป็นไข้มาก่อน
ชาวตำบลเพชรอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา
ไม่คิดว่ามันจะความดันมันจะลงขนาดนี้ลงแบบ ลงจะไม่ดีเลย
และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ก็เลยได้เป็นประสบการณ์เฮาว่าแบบ
ครับวันนี้
เด็กน้อยในร่างกายเนาะ
ผมเองได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพ
ถ้าเป็นคนใหญ่ก็จังเฮาอ่ะอาจจะบ่ได้ขึ้น
อืม
แม่
อืม
แต่ว่าถ้าอายุ40แล้วไม่แน่นะความดันลงระดับนี้
วี ประจิตนะครับ พร้อมทั้ง
อันเนี้ยวูบเร็วเนี่ย
แย่แน่ๆนะให้พากันเบิ่งจากขวางนำ
ญาติพี่น้องและลูกหลาน ของแม่วีที่
สวัสดีค่ะได้มามิอยู่กับอีหลากับพี่เฟิร์สนะคะ วันนี้จะพามา อัปเดตอาการล่าสุดของอีหลาที่ไม่สบาย มาตั้ง3-4 วัน4 วันนี้นะลูกเนาะนะคะ4 วันนี้เมื่อเช้ามีอาการวูบใช่ไหมลูก นี่นะมีคลินิกมีอะไรอยู่ใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะไหมคะ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ดีขึ้นค่ะมันมี
ดีขึ้นนะคะ แต่ยังไม่ได้แบบสบายเต็มร้อยนะคะ วันนี้ร่างกายอีหลายังไม่เต็มร้อยนะคะ แต่ว่า ไอ้ตาดุกดิกของแม่ๆนะคะ ขึ้นเวทีเต็มที่เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเช้าก็นึกว่าลูกสบายดี พากันเด้าพากันดุกดิกดุกดิกกันใหญ่เลย สปิริตในการทำงานเต็มร้อยเกินร้อยเลยนะคะอันนี้ก็ดีขึ้น หลังจากที่ได้เข้าน้ำเกลือไหมคะลูก
ค่ะ
ได้เข้าน้ำเกลือก็ ดีขึ้นหน่อยนะคะ หายเพลีย วันนี้เต็มร้อยทำงานเต็มร้อยเหมือนเดิมนะคะ ลงเวทีมาค่อยดมยาดมกัน <laughs> โอเคค่ะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่น้องพี่พ่ออีแม่ที่ถามอากาศมาแล้วก็ให้กำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสีฟ้าวเศร้านะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ขึ้นได้คือเก่าค่ะก็สิหาเวลางีบเอานะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฝากโปรตีนมาให้น้องยูของเอ็มเว เป็นโปรตีนผสม acerola cherry อันนี้มีแก้ว shake มาด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ฝากมากับพี่เก๋สุภัสสาร
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แก้ว shake shake จนเมีย